สนับสนุนโดยศูนย์อายุยืนเปี่ยมสุขโรงพยาบาลบางปะกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล ไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มใยอาหารวิสตรา ดี ที เดลี่ไฟเบอร์
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นรายการสดนะครับห้าโมงเย็นยี่สิบหกนาทีวันนี้คุยกันเรื่องการปรับค่าตอบปรับอัตราค่าตอบแทนพิเศษ ให้กับแพทย์ในชนบทนะครับมุมหนึ่งก็จะบอกว่าเป็นการปรับลดแต่มุมหนึ่งก็จะบอกว่าเป็นการปรับเพื่อที่จะให้เหมาะสมขึ้นซึ่งไม่ได้ลด วันนี้เชิญสองมุมมองมานั่งคุยกันนะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอนรงค์สหเมธาพัฒน์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
และก็ประธานชมรมแพทย์ชนบทนะครับคุณหมอเกียงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรตินะครับสวัสดีครับ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะฮะทั้งสองท่านถ้าผมผิดแย้งเลยนะฮะ คือเดิมเนี่ยเป็นการจ่ายอัตราเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายของโรงพยาบาลในชนบทในรูปแบบการเหมาจ่ายมีอัตราชัดเจนนะฮะว่าโรงพยาบาลขนาดเล็กในพื้นที่กันดารระดับไหน ตั้งแต่ระดับปกติระดับกันดารมากและกันดารมากที่สุดนะฮะ โรงพยาบาลขนาดกลางโรงพยาบาลขนาดใหญ่ทั้งหมดนี้หมายถึงโรงพยาบาลในชนบท แบบใหม่ซึ่งเริ่มใช้หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะมีการปรับเปลี่ยน โดยที่ถ้าตารางจะขึ้นมาให้ดูนะฮะ โรงพยาบาลชนบทขนาดเล็กส่วนใหญ่จะไม่เปลี่ยนแปลง ยกเว้นจะมีการปรับโรงพยาบาลขนาดเล็กบางแห่งซึ่งกระทรวงเห็นว่าเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนเมืองแล้วไปอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะฮะ โรงพยาบาลชุมชนเมืองเนี่ยถ้าเทียบกับเดิมถ้าเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่ปกติที่เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก ก็ถือว่า มีค่าตอบแทนลดลงอย่างเห็นได้ชัด นะฮะ ขณะเดียวกันโรงพยาบาลชนบทขนาดกลางกับขนาดใหญ่สองตัวนี้แหละที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมาก หรือว่าค่อนข้างมาก กระทรวงสาธารณสุขบอกนะฮะว่าการปรับนั้นเป็นรูปแบบผสมผสานก็คือลดในส่วนของ โรงพยาบาลชนบทขนาดกลางกับขนาดใหญ่ที่เป็นอัตราเหมาจ่าย แต่เอาเงินที่ลดนั้นก็ไม่ได้ไปไหน กันออกมาเป็นส่วนกลางแล้วจะจ่ายตามเขาเรียกว่าผลการปฏิบัติงานหรือว่าภาระงาน พี โฟร์ พี นะ คือการจ่ายตาม performance นั่นเอง แพทย์ชนบทระบุว่า นี่เป็นการไปลด ค่า เบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายของแพทย์ชนบท ไม่ว่าจะอยู่ในกันดารมากกันดารน้อยโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็ตามทีแต่อยู่ในชนบท เพราะฉะนั้นผลจากการไปลดตรงนี้แล้วการจ่ายตามพลังงานเนี่ยจะทำให้แพทย์ขวาดขันกำลังใจที่จะอยู่ในชนบท สุดท้าย จะไหลออกจากระบบหมอชนบท แล้วก็ไปสู่โรงพยาบาลเอกชน กล่าวหาถึงขนาดว่ามีแผนที่จะสนับสนุนให้โรงพยาบาลเอกชนนั้นได้แพทย์เข้ามา เพื่อจะรองรับการเป็น medical hub ของเมืองไทย นี่ภาพใหญ่ๆผมก็ถามปลัดก่อนนะฮะแล้วคุณหมอเกรียงศักดิ์ก็ฟังดูพร้อมๆกัน ทำทำไมผมถามก่อน
เอ่อผมอยากเริ่มให้เห็นภาพรวม
อืม
ของเงินเดือนนะครับขณะนี้เนี่ยบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรามีถึง
อืม
ยี่สิบหก สายงาน
ครับ
นะครับแล้วมีคนอยู่ถึงประมาณ สามแสนหกหมื่น คน
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เรามองเป็นทิศทางเนี่ยก็คือข้าราชการรวมทั้งลูกจ้างเนี่ย
ฮะ
จะต้องอยู่กันอย่างไม่มีความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็จะต้องอยู่กันอย่างที่จะช่วยกันทำงานเป็นทีมสุขภาพนะครับผมคิดว่านี่เป็นหัวใจ
อืม ครับ ครับ อืม
นะครับ ในปัจจุบันนี่นะครับผมคิดว่าถ้าเราลองลงลึกไปในเงินเดือนสมมติถ้าเราพูดถึงแพทย์กับทันตแพทย์นี่นะครับ
อืม อืมอืม
จะเห็นว่าภาพรวมของเงินเดือนเนี่ยเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายจัดเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่เป็นส่วนทั้งหมด
ครับ
นะครับประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้นะครับ
อืม อ่าสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้นะฮะอ่า
ครับเพราะว่าในส่วนของ รายรับเนี่ยนะครับก็มีทั้งเงินเดือนมีทั้งค่าตอบแทนที่เรียกว่าพตส
อืม
มีทั้งเรื่องของ การที่ไม่ทำเวชปฏิบัติก็คือการไม่ทำร้านนะครับ
อืม อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีค่า โอ ที
อ่า
นะครับสำหรับการปฏิบัติงาน
อ่ะ
ปฏิบัติงานนอกเวลาราชการก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
เอาเป็นว่าเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายเดิมเนี่ยประมาณสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังไงฮะมันเหลื่อมล้ำกับอย่างอื่น
ครับ ทีนี้อย่างนี้ครับผมคิดว่าในวิชาชีพต่างๆเนี่ย
อ่า
มันมีวิชาชีพตั้งแต่เภสัชพยาบาลสหวิชาชีพ
อ่า อ่า
นะครับซึ่งจะถ้าลงไปดูในรายละเอียดเนี่ยผมคิดว่ามันมีประวัติศาสตร์ของเรื่องนี้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง
อ่า อ่า ครับ
ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย
อืม
เริ่มมีการปรับเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายขึ้นมา
ฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลกระทบทำให้ทีมสุขภาพ
อืม
ในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย
ฮะ
อาจจะเริ่มมีประเด็นที่ได้พูดถึงกันถึงเรื่องของความแตกต่าง
หมายความว่าไงกลุ่มพวกนี้น้อยกว่าแพทย์กับทันตแพทย์เหรอ
นะครับ ครับใช่ครับ
เออแล้ว
แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือระหว่างโรงพยาบาลระหว่างวิชาชีพเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เรากลับมาดู
เออ ฮะ
นะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเราพยายามจะดูเรื่องของความแตกต่างระหว่างวิชาชีพ
อ่า
แล้วก็ภายในวิชาชีพนะครับต้องยอมรับว่าในการจ่ายเป็นอัตราคงที่เนี่ย
อ่า อืม
ก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่ ทำงานมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งแต่ได้รับเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายที่เท่ากัน
ครับ อืม อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเห็นความแตกต่าง
อ่า
ส่วนที่สองนะครับจากประเด็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็มีความเห็นว่าในส่วนที่มีปริมาณงานที่มากนะครับก็น่าที่จะได้รับค่าตอบแทนที่มากขึ้น
อืม อืม อ่า
นะครับแล้วส่วนที่สามที่เรามองก็คือ โรงพยาบาลชุมชน
อืม
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่เราถือว่าอาจจะเสียโอกาสเนี่ย
อืม
กระทรวงแล้วก็ครม.เนี่ยก็คงไม่ได้ละเลย
อืม
ดังนั้นทั้งสามประเด็นเนี่ยเราเลยมีการทบทวน
อืม
นะครับค่าตอบแทนทั้งหมดนะครับทั้งระบบซึ่งตรงนี้เนี่ยได้มีการ
ครับ อืม
พิจารณาเรื่องนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
หลังจากที่มีประเด็นข้อขัดแย้งในกระทรวงสาธารณสุขเมื่อสมัย
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับตรงนี้ก็ได้ทำมาตามลำดับ
ครับ อ่า
นะครับจนกระทั่งมาถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ย
อ่า
ก็เป็นการผสมผสาน
ฮะ
ระหว่างเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายในโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งซึ่งจะยังได้ได้รับแต่อาจจะมีการปรับซึ่งก็คงจะเป็นรายละเอียด
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็เพิ่มเติมด้วยการจ่าย ค่าตอบแทนตามผลการปฏิบัติงานตรงนี้จะเป็นการผสมผสานกันครับ
ผมตีความอย่างนี้ก็คือว่าโรงพยาบาลอันนี้ โมเดลนี้ต้องการให้เกิดความเป็นธรรมแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำถูกไหมฮะคุณหมอเกรียงศักดิ์ฮะ ก็คือว่า ปรับให้มีการประเมินตามปริมาณงานมากทำงานมากได้มากทำงานน้อยได้น้อย ไม่ใช่การเหมาจ่ายอันนี้หลักใหญ่ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่ะคุณหมอเกรียงศักดิ์ฮะ
ครับผมคิดว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่อย่างนี้ก่อนนะว่าในวิชาชีพสุขภาพที่เป็นชั้นหัวกะทิ
อ่า
ของบ้านเราเนี่ย
ฮะ
ระบบการได้มาเนี่ยนะครับ รัฐบาลเป็นคนผลิตโดยงบประมาณ
อ่า ฮะ
ให้สถาบันการผลิต
อ่า
แล้วก็คัดเลือกคน
ครับ
คนเก่งถูกไหมฮะแล้วก็มีโอกาสทางการศึกษาสูงส่วนใหญ่จะอยู่จากในเมืองกรุงเทพหรือปริมณฑล
ครับ อ่า ฮะ
ใช่ไหมฮะพอเรียนเสร็จเนี่ยเราจะบังคับให้ไปทำงานในพื้นที่ขาดแคลน
อ่า
คือพื้นที่ที่ไม่มีใครอยากไปอยู่
ครับ
คือถ้าสมมติว่าจบมาปุ๊บถ้าเขาเลือกได้เขาไปเลือกไปอยู่ในเมืองหรือที่เจริญมากกว่ามีความมั่นคงมีสาธารณูปโภคที่ดีมีการคมนาคมที่เรียบร้อยนะครับแล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลาเราบังคับเสร็จเขาก็ลาออกแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
อ่า อืม อ่า อ่า
ภาพที่มันเห็นอย่างนี้ครับ
อันนี้คุณหมอก็มองว่าสูญเสีย
ครับมันคือความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นนี่คือตัวอย่างในปีห้าหนึ่งที่เราพูดถึง
อ่า
ตอนนั้นรัฐมนตรีเฉลิมอยู่บำรุงมาพอดีเราก็เลยบอกว่าหน้าที่ของผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือปลัดเนี่ย
อ่า อืม
สังเกตไหมครับมีอยู่ข้อหนึ่งที่เราจะต้องดูแลคนทั้งประเทศ
ครับ
ที่ไม่ใช่อยู่ในกรุงเทพมหานครในสองเรียกว่ากระทรวงสาธารณสุขที่ดูแลอยู่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งประกอบด้วยโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปก็หมายถึงโรงพยาบาลจังหวัดแล้วกันนะ
อืม อืม ฮะ อืม
ที่เราดูแลอยู่ขนาดนั้นมีประชากรประมาณสิบสามล้านคน
ครับ
นะครับเรามีจำนวนประชากรประมาณร้อยละยี่สิบหกของประเทศแต่เรามีหมออยู่ประมาณ หกพัน คน
อืม
นะครับโรงพยาบาลชุมชนเจ็ดร้อยยี่สิบสามแห่งเนี่ยก็คือประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบสามอำเภอพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับก็ดูแลประชากรประมาณสี่สิบล้านคนร้อยละเจ็ดสิบเชื่อไหมครับตอนนั้นเรามีหมออยู่
อืม
สองพันเจ็ดร้อย กว่าคนแต่ที่ผมพยายามที่ผมพยายามจะพูดนี่นะครับไม่ได้หมายความว่าคนในกระทรวงสาธารณสุขขี้เกียจนะครับ
อันนี้คือปีห้าหนึ่ง อืม
จำนวนที่เราดูแลหมออยู่ทั้งหมดนี่เชื่อไหมครับทั้งประเทศเรามีอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าคน
อืม
ที่เหลือนอกนั้นไปอยู่สังกัดอื่นกับกับเอกชนหมด
อ่า
นี่คืออะไรครับคือที่รัฐผลิตมาในได้แต่ละคน
ฮะ
ที่ต้องเสียเงินผลิตในต่อหัวเนี่ยประมาณสามล้านบาทสามล้านบาทเสร็จแล้วออกไปให้ไหนให้เอกชนช้อนไปกินหมดเลย
คือเหลือให้กับ ภาครัฐประมาณไม่ถึงหมื่นคน
ไม่ถึงหมื่นคน
อ่า
นะครับไม่ถึงหมื่นคนแล้วเสร็จแล้วเราสูญเสียไหมฮะในสี่สิบล้านคนเราเหลืออยู่แค่ สองพันเจ็ดร้อยในขณะที่เราผ่านบังคับในการปฏิบัติงานเนี่ยประมาณ
อ่า
สามหมื่นห้าพัน คนเหลือไม่ถึง หกเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเสียเงินอยู่ก้อนหนึ่งในการผลิตบุคลากรเกือบแสนล้าน
อ่า
แล้วเอาตรงนี้ไปเป็นต้นทุนฟรีๆให้กับเอกชนในการที่เขาไม่ต้องเสียเงินผลิตเลย
อ่า อ่าเขาไม่ต้องลงทุนมาเก็บเกี่ยวไป
แล้วเขาก็สร้างกำไรเลยเขาไม่ลงทุนเลยแต่ว่ารัฐบาลกลับไม่ไม่หาวิธีการ
เพราะฉะนั้นปีห้าหนึ่งก็เลยมีการแก้ตรงนี้
ในการที่แก้ ปีห้าหนึ่งก็เลยมีการแก้ตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็มองอย่างนี้ครับว่า โรงพยาบาลชุมชนทั้งหมดเจ็ดร้อยสามสิบแปดแห่งนี้นี่เรามองภาพปัจจุบันนะครับ
อืม ฮะ
เราดูแลคนประมาณสี่สิบล้านคนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเราแบกอุ้มภาระงานผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในครอบคลุมประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศอันนี้หมายถึงรวมของกระทรวงสาธารณสุขอันนี้ผมต้องให้เครดิตกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพราะกระทรวงสาธารณสุขเราเชื่อไหมครับเรามีบุคลากรประมาณหนึ่งในสามของประเทศ
ครับ อ่า อืม อืม
แต่เราแบกอุ้มภาระงานของทั้งประเทศเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแสดงว่าดีไหมฮะก็ดีแล้วในชนบทกลับดูแลมีบุคลากรประมาณแค่ไม่ถึง
อ่าใช่ ฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์แต่เราแบกอุ้มบุคลากรประชาผลงานเนี่ยประมาณเกือบ
อ่า
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น
อ่าตัวเลขนี้ชัดเจนอ่าอ่า
อันนี้มันก็เยอะนะครับอันนี้ชัดเจนพอครอบคลุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีนี้ถามว่าค่าตอบแทนที่เราจะมีให้กับบุคลากรเรามีอะไรบ้าง
อ่า
อันที่หนึ่งเงินเดือนที่ท่านปลัดพูดไปแล้ว
อ่าอันนั้นว่าไป
เงินค่าตอบแทนพิเศษตามวิชาชีพนะครับ
ครับ
ค่าไม่เปิดคลินิกถ้าใครไม่เปิดคลินิกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนได้เท่ากันหมดนะครับแล้วก็เงินประจำตำแหน่งเช่นตำแหน่งอะไรต่างๆอันนี้เหมือนกันทั้งประเทศนะ
อ่า อ่า ครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่โรงพยาบาลจังหวัดไม่ว่าคุณจะอยู่โรงพยาบาลชุมชนได้เท่ากัน
อืม
เหมือนกันหลักการเดียวกัน
อันนี้คือตัวที่ทุกคนได้
ถูกต้องฮะถูกต้องแล้วทีนี้เราจะทำยังไงเราอยากให้เขาไปอยู่ในชนบท
อืม
ถูกไหมครับเราก็เลยในอดีตก็เลยมีตั้งแต่สมัยก่อนภาคบังคับบังคับว่า
อืม อืม
ถ้าคุณจบมาคุณต้องใช้ทุน สี่แสน บาทถ้าคุณไม่ไปอยู่ในชนบทข้อที่สองมาตรการเชิงบวกคือให้เบี้ยกระดาน
อืม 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 อืม
อ่าเรียกว่าเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายเพราะเรามองว่าพื้นที่ของโรงพยาบาลชุมชนคือคนที่ไม่ค่อยมีอยากไปอยู่
ฮะ อืม
คำว่าโรงพยาบาลชุมชนหมายถึงอะไรหมายถึงว่าพื้นที่ที่เป็นนอกอำเภอเมืองโดยส่วนใหญ่
อ่า
อันที่สองศักยภาพในการดูแลเครื่องไม้เครื่องมือสิ่งอำนวยความสะดวกแทบไม่มีบ้านพักแทบไม่มีให้เขาอยู่
อ่า
นั่นคือสิ่งที่เขาไม่อยากไปอยู่กัน
อ่า
เราก็เลยต้องจูงใจให้เขาไปอยู่
กำลังก็บอกว่าพื้นที่กันดารไม่ได้แปลว่ามันต้องกันดารจริงในสภาพแต่หมายถึงว่าอยู่นอกตัวเมือง
ถูกต้องครับ อยู่นอกตัวเมือง
และเครื่องไม้เครื่องมือมีปัญหารองรับประชากรเยอะ
ศักยภาพ ไม่เพียงพอถูกต้องครับ
อันนี้คือความหมาย
คือความหมายความหมายของโรงพยาบาลที่กระทรวงสาธารณสุขคิดมาโดยตลอด
อ่ะแล้วยังไงต่อ คือ ที่ที่หมอไม่อยากไปอยู่อ่ะพูดกันตรงๆอ่ะ
ถูกต้องที่หมอไม่อยากไปอยู่เขาก็เลยมีเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายให้ตั้งแต่ปีหนึ่งสี่นะฮะ
อ่ะ ฮะ
แพทย์ใช้ทุนปีที่หนึ่งนั้นตั้งแต่ปีหนึ่งสี่ตอนนั้นได้เรทอัตราประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อยบาทพอปีที่สองขึ้นไปตลอดชีพถ้าไม่มีการแก้ไข
ครับ อืม อืม
ก็เพิ่มขึ้น สองพันสองร้อย บาทซึ่งเรากำลังจะบอกว่ามันเหมือนกับเรากำลังสู้ฮะ
ครับ
สู้กับในเมืองซึ่งมีค่าตอบแทนสูงมาก
อ่า
เป็นเป็นลักษณะของการสู้ตอบแทนที่จะต้องสู้กับภาคเอกชน
อ่า
ที่มีค่าตอบแทนสูงมากเหมือนมีกระสุนปืนใหญ่ ที่เป็นรถถังแต่ว่าเราให้หนังสติ๊กไปให้เขา
อ่า อืม
เป็นหนังชุบแล้วมันจะสู้กันได้ไงสุดท้ายก็ยอมแพ้ดีกว่าก็ไปขี่ปืนใหญ่สี่ปืนใหญ่แล้วสู้กับศัตรูดีกว่าไหม
ฮะ อ่า
เราก็เลยบอกเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขลองลองลองคิดเปลี่ยนใหม่ไหม
อ่า
ว่าเราจะยอมเสียเงินเป็นแสนล้านเหรอแต่เราลองมาผลิตตรงนี้ดูได้ไหมก็จะมีแพทย์กับทันตแพทย์ในเวลานั้นที่เราบอกว่าสองวิชาชีพนี้เป็นยาขมกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอดว่าไม่มีใครมาอยู่สักที
อ่า อืม อ่า อืม
ผ่านไปสามสิบเจ็ดปีนะฮะในปีห้าหนึ่ง
อืม
สามสิบเจ็ดปีปรากฏว่ามีหมออยู่ หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผลิตมาได้แล้วทำไมไม่เปลี่ยนนะ
อืม
ลองมาลองมาเปลี่ยนจะเป็นยาที่แรงขึ้นก็เลยมาเป็นอันนี้
เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเป็น
ก็เลยบอกว่าอ้าวงี้ ไม่ต้องปืนใหญ่ก็ได้
อืม
เอาเป็นปืนสั้น
อืม
เพราะว่าเงินไม่มีแต่ปืนสั้นเนี้ยติดติดคุดทองคำซะหน่อยนะ
อ่า อืม
เพื่อบอกอืมคุณได้ปืนสั้นไปสู้กับศัตรูแล้วนะ
อืม
แล้วก็บอกว่าคุณมีศักดิ์ศรีคุณเสียสละคุณมีน้ำใจเหมือนกำนันแหนบทองคำ
เป็นที่มาของอัตราเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่าย
เป็นที่มาของตาเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายซึ่งเปลี่ยนตามระบบใหม่
อ่า
เพื่อที่จะบอกลองสู้กันดูสักตั้งได้ไหม
อ่า
พอพอสู้กันดูสักตั้งเสร็จปรากฏ
แล้วผลดีขึ้น
ผลดีขึ้นตัวแรกชี้วัดข้อที่หนึ่ง
อ่า
วัตถุประสงค์ต้องการเพิ่มการกระจายบุคลากร
อ่า
จากเดิมมี สองพันเจ็ดร้อย คน
อ่า
สามสิบเจ็ด ปีเก็บได้
ฮะ
หกเปอร์เซ็นต์
อืม
มี สองพันเจ็ดร้อย
อ่า
ใน สองพันเจ็ดร้อย เป็นแพทย์เฉพาะทาง สองร้อย แล้วเป็นแพทย์จบใหม่ สาม ปี
อืม
นะครับประมาณ สองพัน
ครับ
สรุปว่าอะไรฮะ สามหมื่นห้าพัน คนเหลือ เจ็ดร้อย
อืม
แต่พอ สี่ ปีผ่านไป
อืม
เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
มีแพทย์เฉพาะทางซึ่งค่าตัวสูงมากเพราะต้องไปเรียนต่อมีความเฉพาะด้านนะครับ
อืม ครับ
เพิ่มขึ้นเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถามว่า ทั้งแพทย์เภสัชทันตแพทย์เนี่ย ดูแลประชากร สี่สิบ ล้านคนเสียเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน
อืม
ต่อปี
อืม
ดีกว่าเสียเงินเป็นแสนล้านไหมฮะ
ในการผลิตแล้วเสียของ
รัฐบาลคุ้มค่าไหม นี่คือผลลัพธ์ออกมาที่เกิดขึ้น
อ่ะผมพอนึกภาพออก
ครับ
เพราะฉะนั้นอธิบายไปทั้งหมดแพทย์ชนบทบอกว่าอุตส่าห์ทำเรื่องนี้ขึ้นมาจนเริ่มเห็นผลละอัตราเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายที่ทำมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
หลังจากก่อนหน้านี้ล้มเหลวมาตลอด
ถูกต้องครับ
จนกระทั่งเริ่มดึงหมออยู่ในระบบแพทย์ชนบทได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่ๆกระทรวงสาธารณสุขจะมาทำลายระบบนี้ก็มองอย่างนั้นถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับ
ระบบนี้ถูกทำลายแน่
ถูกต้องถูกทำไรแน่
ด้วยวิธีการที่เปลี่ยนไปอ่ะท่านปลัดฮะ
ถูกต้องครับ
ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าในข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยผมคิดว่า เราคงต้องเรามีการวิจัยอยู่พอสมควรที่จะพูดถึงปัจจัย
อืม อืม
ที่ทำให้มีการคงอยู่
อืม
ในระบบบริการของกระทรวงสาธารณสุขผมคิดว่าเราคงเห็นปัญหาตรงกัน
ครับ อืม
นะครับแต่เมื่อเราศึกษาลงไปในรายละเอียด
อืม
นะครับว่าปัจจัยอะไรบ้างเนี่ยนะที่จะทำให้มีการคงอยู่ของแพทย์ในระบบ
อืม
พบว่ามีส่วนที่เป็นปัจจัยต่างๆอยู่หลายปัจจัย
อืม
นะครับ ปัจจัยเรื่องการเงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ
ครับ
ปัจจัยเรื่องอื่นๆก็คือความที่เป็นคนอยู่ในพื้นที่
อืม
นะครับปัจจัยเรื่องของ การที่จะมีที่ปรึกษา
อืม
นะครับในการทำงานปัจจัยของความสัมพันธ์ในองค์กรนะครับปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนมีผลต่อการดำรงอยู่ของแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชน
อืม อืม ปลัดก็บอกบอกไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว
ครับมีหลายปัจจัยแล้วก็มีข้อมูลอยู่อีกหลายๆตัว
อืม
นะครับที่ที่ทำให้เราต้องมองเรื่องนี้ดังนั้นมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขมองเนี่ยนะครับคงไม่ใช่มองเรื่องนี้อย่างเดียว
อืม ฮะ
สิ่งที่ทำตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่มีผลกระทบมีผลได้แน่นอนเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็จะมีมาตรการอื่นด้วยนะครับเช่นการที่จะมีโครงการแพทย์ในชนบทที่ขึ้นมาจากการที่คัดเลือก
ฮะ อ่า อืม
นะครับคัดเลือกในพื้นที่ให้มาเรียน
อืม
นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องนะครับทีนี้ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ย
อ่า
ผมได้เรียนนะครับว่าตั้งต้นในเรื่องนี้เนี่ยผม
อ่ะผมผมถามอย่างนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวที่จะปรับเปลี่ยน
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่จบเดี๋ยวก็ต่อกัน
ครับ
อยากให้คุยให้ละเอียดเลยทั้งนี้บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวมันเป็นเรื่องว่ามันมีเรื่องอ่าคนในพื้นที่เองที่ที่สุดก็ให้เขาอยู่ในพื้นที่เรื่องอะไรอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะคุณหมอเกียงศักดิ์ว่าไงฮะ คือไอ้ที่มันเพิ่มไม่ได้เป็นเรื่องเงินอย่างเดียว
ต้อง ต้องไปถามคนที่อยู่ตรงนี้ขึ้นมา เอางี้นะฮะต้องไปถามคนที่ยอมอยู่ตรงนี้ขึ้นมาเช่นแพทย์เฉพาะทาง
อ่า
ซึ่งปกติมีค่าตัวสูงมาก
ฮะ
พูดง่ายๆจบมาเนี่ยหลายคนออกมาเป็นแสนแน่นอน
อ่า
แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเรายึดโยงด้วยเงินประมาณหมื่นสองหมื่นบาทที่จบมาใหม่ๆ
อ่า ฮะ
ถามว่า ในอดีตที่ผ่านมาสามสิบเจ็ดปีมันมีการผลิตบุคลากรเพิ่มขึ้นมาตามลำดับนะครับ
อืมอืม
สามหมื่นคนมันเหลืออยู่แค่นี้ชัดเจนแต่พอตรงนี้ปุ๊บแล้วทำไมคนเขาถึงยอมอยู่ได้เราต้องยอมรับความจริงว่าเรามีหลายปัจจัยจริง
ฮะ อ่า
นะครับปัจจัยที่ไม่เป็นตัวเงินเช่นเชิดชูเกียรติซึ่งต้องเรียนนำตรงกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่เคยเลยมีแต่เราทำกันเองเชิดชูเกียรติกันเองนะครับนี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองเราทำมาหมดแล้ว
อืม อ่าอ่า อ่าอ่า อืม
เพิ่มค่าแรงจูงใจก็ทำมาหมดแล้วจนกระทั่งบอกว่าจำเป็นต้องใช้ยาแรง
ก็คืออัตราเหมาจ่าย
ที่ยาแรงที่ต้องเปลี่ยนแปลงอัตราเหมาจ่ายในเรทใหม่ซึ่งมีหลายรูปแบบ
หลายองค์ประกอบจริงแต่ปัจจัยชี้ขาดคือตัวนี้
แน่นอนครับเพราะ
อ่าคุณหมอฮะเอาให้
ครับ
ก็อย่างที่เรียนครับคงมีหลายปัจจัยซึ่งถ้ามีมีตัวเลขเนี่ยจะเห็นว่าอัตราการคงอยู่เนี่ยนะครับ
ชัดๆก่อน อืม
ของแพทย์นะครับซึ่งถ้า มีงานวิจัยซึ่งผมคิดว่าอาจจะ
อ่า
ทำให้เห็นชัดเจนอันหนึ่งว่าอัตราการคงอยู่ของของแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลชุมชน
อืม
ถึงแม้ในช่วงเวลาที่มีการเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าอัตราคงอยู่ของแพทย์ต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
จะอยู่ในอัตราเดียวกัน
อืม
นะครับยกเว้นคนที่อยู่มานานแล้วอันนี้ผมคิดว่ามีงานวิจัยที่เป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ
อืม แปลว่าอย่างไรแปลว่า
หมายถึงว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพอผ่านพ้นปีที่สามไปเนี่ยนะครับการที่จะไปเรียนต่อซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวิชาชีพแพทย์ของทุกๆทุกๆระดับนะครับก็จะมีอยู่เพราะฉะนั้นอัตราการคงอยู่เนี่ยจะมีตัวเลขที่ไม่ว่าจะเป็นปีไหนปีไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นผลจากการมีเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายก็ตามเนี่ย
อืม อืม ครับ อ่า อ้าวไม่ตรงกัน
ก็จะมีอัตราอยู่ครับ
ไม่ตรงกันฮะอันนี้บอกว่า
ผมผมผมจึงเรียนว่ามันมีผมผมอยากให้มองอย่างนี้ครับคุณสรยุทธ์ครับ
อ่า
สิ่งที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยเราอยากจะทำเป็นทีมสุขภาพ
เออ ฮะ
นะครับซึ่งประกอบด้วยแพทย์ทันตแพทย์เภสัชพยาบาล
เอออ่า
สหวิชาชีพทุกวิชาชีพ
ฮะเออ
ดังนั้นสิ่งที่เรามองตรงนี้คือเราเห็นว่าในส่วนที่มีอยู่เนี่ยนะครับเราก็จะปรับลดเพียงบางส่วน
อ่า
นะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็ก
เออฮะ
ในพื้นที่ทุรกันดาร
อืม
นะครับทั้งระดับหนึ่งระดับสองเนี่ย
อ่า
เบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายเรายังคงเดิม
อ่า
นะครับมีการปรับลดลงในพื้นที่บางส่วน
อ่า
แล้วก็มีการเพิ่มเติมเพื่อที่จะกระตุ้นเพื่อที่จะตอบแทนทำให้คนที่ทำงานมากเนี่ยได้รับค่าตอบแทนที่มากขึ้นผมคิดว่านี่คือหลักการที่เรา
โมเดลนี้เนี่ยสำหรับโรงพยาบาลขนาดกลางหมายถึงชนบทนะฮะ
ครับ ครับ
ชุมชนเนี่ยนะฮะโรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้วก็โรงพยาบาลชุมชนเมือง
ครับ
กลุ่มนี้เฉพาะหน้าคือลดบางส่วนลงมาแต่คุณหมอก็มองว่าในที่สุดถ้าทำงานมากอาจจะได้เพิ่มไหม
ครับผม ครับก็เรามีการเพิ่มเติมแล้วก็ขึ้นอยู่กับตอนนี้เราตั้งตัวเลขไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงโดยรวมนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราให้ลงไปกับทุกโรงพยาบาลเนี่ยก็จะไปบวกกับสิ่งที่ปรับลดลง
ฮะ
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับในโรงพยาบาลชุมชนขนาดกลางและขนาดใหญ่เนี่ย
อ่า
เราปรับลดลง ห้าพัน บาทต่อคน
ฮะฮะ
นะครับเงินที่ปรับลดลงเนี่ยก็จะรวมกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เรา
เออ
ตั้งเอาไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรง
แล้วไปจ่ายตาม performance
ก็จะไปเก็บเป็นผลการปฏิบัติ
มีโอกาสที่จะได้มากขึ้นไหม
ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับการทำงานถ้าทุกคนทำงานเท่ากันก็จะได้กลับไปคนละเท่ากัน
อ่า
แต่ถ้าบางคนทำงานมากงานน้อยตรงนี้ก็จะเริ่มมีความแตกต่าง
อ่ะคุณหมอฮะอาเชิญนะ
ตรงนี้คงเป็นภาพที่เราวางระบบนี้ไว้นะครับ
คือคือผมคิดว่าเราต้องตอบโจทย์ให้ได้ก่อน
ว่า
ตอบโจทย์ให้ได้ก่อนว่ารัฐบาลมีเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายเราอยากจะเห็นอะไร
อ่า
เราอยากเห็นความเป็นธรรมหรือเราอยากจะเห็นเรื่องของแพทย์กับทันตแพทย์ที่เราขาดแคลน
อืม
รัฐบาลต้องยอมเสียเงินตรงนี้เพื่อแลกเงินพันสามร้อยกว่าล้านสำหรับกรณีแพทย์นะฮะ
อ่า ฮะ
กับที่เราสูญเสียไปเงินเป็นแสนล้านเนี่ยเราคุ้มค่าไหมกับสุขภาพที่เขาสูญเสียไปอันนี้ข้อแรกผมว่าเราต้องเคลียร์ข้อนี้ให้ชัดเจนก่อน
อ่า
แล้วข้อที่สองมันชัดเจนนะว่าไม่งั้นเนี่ยแพทย์ต่างๆที่จะออกมาเคลื่อนไหวทำไมว่าทำไมเขาถึงไม่พอใจในการปรับเปลี่ยนแสดงว่าเขาพอใจในการคงอยู่นี่เราทำวิจัยไม่น้อยกว่า สามสี่ ฉบับ
อืม
เช่นคุณหมอวุฒิพงศ์อยู่ที่น่าน
ฮะ
ทำวิจัยชัดเจนเลยว่า
อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนของทันตแพทย์
ทางนี้บอกว่าถ้าถ้าทำงานมากก็ยังได้เหมือนเดิมเพราะจะมีไอพีโฟพีไปเติมให้อ่ะ
ต้องต้องประเด็นข้อ ต้องประเด็นข้อหนึ่งก่อนเพราะว่าข้อหนึ่งมันเป็นคำว่าเหมาจ่ายเหมาจ่ายนั่นหมายความว่าถ้าถ้าเกิดคุณไปอยู่เนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นเหมือนกับติดอาวุธให้กับคุณ
อืม หลักประกัน
เหมือนที่ผมบอกเป็นหลักประกันให้กับคุณที่จะเป็นเหมือนกับอย่างที่ผมบอกอะปืนแหนบทองคำ
อ่า ฮะ
พร้อมกับประทับตาแหนบทองคำให้ด้วยว่ามีคุณค่าและมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นจริงๆเม็ดเงินเนี่ยมันมันเป็นปัจจัยที่สำคัญแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ยที่เรียนแต่ว่ามีการศึกษาวิจัยจะบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันที่เขาคงอยู่มากขึ้นที่เขาพอใจปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือค่าตอบแทน
อ่า ฮะ อืม ฮะ อืม
ต้องบอกเลยว่าค่าตอบแทนใหม่นะฮะ
ฮะ
ที่ทำให้เขาคงอยู่ได้อย่างเช่นทันตแพทย์นะ
อ่า ฮะ
ในอดีตที่ผ่านมาเราไม่เคยมีใครยอมไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย
อ่า
แต่ตอนหลังครบเกณฑ์เลย
อืม
มีรุ่นน้องผมคนหนึ่งอยู่ที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยย้ายไปอยู่ปัตตานีเมื่อวันก่อนก็เจอกันแน่นอนเลยครับใช่เลยครับ
เพราะตรงนี้เป็นหลัก อืม
วันนั้นก็ไปเจอกัน
เพราะฉะนั้นโดยสรุปแพทย์ชนบทยืนยันว่าถ้าใช้อันใหม่เมื่อไหร่สมองไหล
ใช่ครับผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งวันก่อนคุณหมอรอสลีแพทย์ดีเด่นอยู่ที่โรงพยาบาลรามันจังหวัดยะลา
ออก อ่า อ่า
ไปพูดชัดเจนเลยนะครับ
ว่า
สมัยก่อนตอนก่อนปีห้าหนึ่งก่อนเสียงปืนแตกปีสี่เจ็ดก็มีหมออยู่ประมาณสามคนพอไปจับฉลากใช้ทุนเมื่อวันเหมือนวันที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ต้องไปวันที่วันแรกไปวันที่สองดีกว่าแล้วไปตอนสี่ห้าโมงเย็นเพราะว่าไม่มีใครเคยเลือกเลยรอบเจ็ดรอบแปดแต่พอตอนหลังๆปัจจุบันก็มีหมออยู่ประมาณเกือบสิบสองคน
อ่า ฮะ อืม อืม อืม
แล้วก็เวลาไปมีคนเลือกไปอยู่ในอันดับที่ รอบๆแรกๆหมดเลยแพ็คทีมกันหมดเพราะค่าตอบแทนหมอจ่ายจากการที่เราเปลี่ยนแปลงระบบตรงนี้ขึ้นมา
นี่คือค่าตอบแทนเหมาจ่ายนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวยังไม่จบนะเดี๋ยวผมจะนั่งคุยต่อวันนี้ลาไปตรงนี้ก่อนนะฮะพรุ่งนี้จะแจกแจงกันเห็นชัดเลยครับสวัสดีครับ
ชัดเจน ครับ